ครับวีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการน้าวีชวนเล่นนะครับ เป็นรายการที่ผมตั้งใจทำเป็นคลิปในช่วงล็อกดาวน์โควิดที่พวกเราอยู่กับบ้านกันนะครับ ก็ล็อกดาวน์มาสัปดาห์นี้ก็ขึ้นสัปดาห์ที่สี่แล้วล่ะครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่า สี่ห้า สัปดาห์ที่อยู่ในช่วงล็อกดาวน์เนี่ย ผมมีประสบการณ์ในการเล่นเครื่องเสียงแล้วพบอะไรบางอย่างที่เรียกว่าบางอ้อแล้วกัน ผมให้นิยามมันว่าบางอ้อ คืออ๋อ แล้วมันใหญ่มากเลย จนผมบอกว่าเล่นเครื่องเสียงมาก็ต้องเกือบ สี่สิบ ปีไม่เคยเจอเลย เรื่องราวนี้ก็คือสายของขุนพลเจนสองที่ผมเจอในวันนี้ครับ เอ๊ะแล้วเจออะไรล่ะ ก็อยากจะเรียนเพื่อนๆ นักเล่นเครื่องเสียงด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านมาถึง และหลายๆท่านก็ยังมาไม่ถึง แล้วก็เชื่อว่าการทำคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักเล่น ในการพัฒนาการเล่นเครื่องเสียงในอนาคตไม่มากก็น้อย แต่ถ้าเกิดท่านที่มาถึงแล้ว ก็ต้องบอกว่าอาจจะยินดีกับผมไปด้วย ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ วันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องราวจากคลิปก่อนที่เราพูดถึง อาร์ ซี เอ ของขุนพลเจนสองนั่นเอง ขุนพลเจนสองเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของ K-Studio ซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยนะครับ ได้สร้างผลิตภัณฑ์ตั้งแต่เจนหนึ่งมาแล้วล่ะ แต่ผมไม่ได้รู้จักเขา รู้จักแต่แบรนด์ขุนพล แล้วก็ไม่เคยทดสอบด้วย ก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากบริษัท K-Studio ให้ได้เอาลองสายขุนพล อาร์ ซี เอ Gen สอง แล้วก็วันนี้เนี่ยที่จะมาแชร์ประสบการณ์ก็คือว่าแหมพอเสียบ Speaker Cable นะครับ ก็คือสายลำโพงนั่นเองที่ต่อจากแอมมาเข้าลำโพง Accusound เอ็ม หก เนี่ย พอเสียบลงไป เสียบไปต้องถึงกับเขาเรียกว่ายังไงอะว้าวเลยอะเอางี้ดีกว่า แล้วว้าวมาก จากเดิมที่ผมว่าบางอ้อแล้ว คราวนี้เขาเรียกว่าบางอ้อใหญ่มาก track ที่ผมใช้ทดสอบ ก็หลาย track นะครับนะฮะแต่ว่าอยากจะเท้าความถึง track ที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่า audio file reference หรืออ้างอิงเลย เพราะ track นี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หรือเจ็ดกว่าๆนี่แหละไม่ถึงแปดสิบหรอกครับ ก็คือ Jazz at the Pawn Shop ใครที่รู้จักก็ อันนี้เป็นอัลบั้มหนึ่งนะครับ track แรกเขาเรียกว่า Limehouse Blue ทีนี้เนี่ยพอเปิดขึ้นมาปั๊บผมเปิดจาก Tidal นะจาก Arylic นะครับ เอส ห้าสิบ Pro Plus นะครับ เปิดมาโอ้โห เช้าวันนั้น พอเสียบสายลำโพงไปปั๊บ เปิดขึ้นมาตกกระจาย เอ๊ะนี่มันเพิ่งหกโมงครึ่งเช้า ทำไมอ่ะ มันเหมือนกับเราไปอยู่ในผับผับหนึ่งเลย แล้วก็ มีฝรั่งอยู่มากมายผมก็เอ๊ะ หุยเสียงมันลึกขนาดนั้นเวทีมันสามารถถ่ายทอดได้ไกลขนาดนั้น และสามารถดึงบรรยากาศ ambient หรือบรรยากาศในการบันทึก นะครับมันได้ครบหมดเลย ครบในที่นี้หมายถึงว่าผมไม่เคยได้ยิน track นี้ มาก่อน มันได้รู้สึกว่า เหมือนมีเคาน์เตอร์บาร์ยาวๆอยู่ด้านขวาไกลๆด้านนู้นนะครับ ยาวเลยนะครับแล้วมีฝรั่งนั่งเต็มไปหมด แล้วก็สุดทางของห้องผมเนี่ยไปทางนู้นน่ะ มันเป็นเหมือนกับวงดนตรีแจ๊สที่อยู่สุดห้องทางนู้นเลยซึ่งว่าผมก็ตกใจโหวิ่งไปดูแทบไม่ทันตายแล้ว มันไปตีกลองบนรถ บี เอ็ม ผมเปล่า เหมือนกับบันไดข้างหลังห้องฟังผมเนี่ยกับโรงรถเนี่ยถูกตีทอดยาวไปเลยผมโอ้โหตกใจเลย ที่ไหนได้ไปถึงอ้าวมันไม่มีนี่ แต่มันให้บรรยากาศแบบ น่าทึ่งอ่ะ ซึ่งว่าผมเนี่ยไม่เคยสัมผัสอย่างนี้มาก่อน หลายท่านก็อาจจะว่าโอ้โหคุณวี นวีรู้สึกจะพูดเวอร์เกินแล้วล่ะ ผมบอกว่าผมไม่เวอร์ครับ ต้องเรียนอย่างนี้เลยว่า ฟังขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาได้บรรยากาศที่มัน ใหญ่มากก็คือมันทลายกำแพงด้านหน้า นะครับไปอีกประมาณสักสิบเมตรหรือสิบสองเมตรห้องผมเนี่ยลึกประมาณหกเมตรหน้ากว้างประมาณสี่ เป็นห้องนั่งเล่น ผมมีความรู้สึกว่าเขาลึกเข้าไปอีกสิบสอง แล้วด้านซ้ายขวานะครับสิ่งที่เจอเลยโอ้โหเจอแบบงงมากก็คือว่า น่าจะขยายออกไปข้างๆอ่ะอีกข้างละสองเมตรหรือสามเมตรเลย หน้ากว้างก็อาจจะกลายเป็นแปดหรือกลายเป็นสิบเลยนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปสิบสอง ผมก็รีบโทรไปหาเฮียชางเลยพอฟัง เฮียชางแห่งเคสตูดิโอฮะหรือทอมโบนี่แหละ นะกระแสไฟแบบฉางๆนะครับ พอโทรไปเฮียเกิดอะไรขึ้น Jazz at the Pawn Shop เป็นเรื่องและเช้านี้ โอ้โหเสียงมันทะลุทะลวงเหลือเกิน ก็ได้รับคำตอบจากเฮียฉางมาว่า มันเรื่องของ bandwidth นะเฮีย bandwidth มันกว้างนะครับแล้วมันสามารถถ่ายทอดตั้งแต่ความถี่ต่ำจนถึงความถี่สูง ได้ละเอียดถี่ถ้วนโดยไม่บีบอัดกัน เลยทำให้ได้เวทีชัดเจนผมบอกว่าเฮียอย่ามาพูดเรื่อง bandwidth bandwidth เนี่ยผมเข้าใจนะ ก็เลยอยากจะอธิบายอุปมาอุปไมยให้เพื่อนๆนักเล่นเครื่องเสียงฟัง ใครดูคลิปที่แล้วผมจะบอกพูดถึงทุเรียนหมอนทอง ก็เหมือนเหมือนกับต้นทางเพลงจาก Tidal นะสตรีมมิ่งมา Wi-Fi มาเข้าเครื่อง streamer streamer ก็ถ่าย track นั้นอะใส่เข้าไปที่ amp ของ Absolute Audio Labs พี ซี เอฟ ยี่สิบห้า Class A นะ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ส่งไปอย่างครบถ้วน อาร์ ซี เอ ตอนแรกก็ได้เวทีแล้ว แต่พอตอนนี้จาก Power Amp Class A ยี่สิบห้า วัตต์ แปด โอห์มเนี่ย ต่อไปที่ Accusound เอ็ม หก โอ้โห สายตัวนี้ส่งมาครบถ้วนเลย จากการขยายเสียงของแอมแล้วมาส่งมาที่ลำโพง จากลำโพงมันก็ส่งมาที่หูเรา สิ่งที่ผมได้ยินเลยนะ มันมาครบถ้วน มันถึงได้บรรยากาศ นั่นก็คือหมายความว่า เราเปรียบเปรยเหมือนทุเรียนต้นทางเป็นหมอนทอง มีหนาม มีก้าน มีเนื้ออยู่ข้างในยังไม่แกะ ส่งมาถึงปลายทางนั้นมีลักษณะที่ครบถ้วน แต่ทีนี้อยากจะอุปมาว่าความถี่ต่ำเนี่ยมันเหมือนกับเป็นรถเทรลเลอร์คันหนึ่งขนทุเรียนเต็มคันรถเลยนะเป็นเสียงใหญ่ รถกระบะขนทุเรียนทุเรียนมาเต็มรถเลย ก็ถือเป็นเสียงกลาง แล้วก็มีรถเก๋งอีกคันหนึ่งขนทุเรียนมาเต็มรถเลย ก็ถือเป็นเสียงสูงนะครับ ต่ำกลาง สูง แล้วมันวิ่งมาพร้อมกัน ส่งไปถึงปลายทางนะครับ ที่เวลาเดียวกันจำนวนครบถ้วน เป็นทุเรียนที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ และอีกสำคัญนะ ผมอยากจะเน้นตรงนี้เลย ยังมีความสดของทุเรียนที่ตัดจากสวนมา โอ้โห ยังมียางเกาะอยู่ตรงก้านของทุเรียนเลย ก็นั่นหมายถึงว่าเขาส่งไปถูกต้องนะครับ ถูกจำนวนที่ครบถ้วนนะครับ ถึงในเวลาที่พร้อมกันนะครับ และยังส่งความสด ไปด้วย นั่นคือหน้าที่ของสาย แล้วผมได้สัมผัสกับขุนพลเจนสองก็คือตรงนี้แหละ เขาให้เสียงที่มันเป็น true and natural พอดีเลยนี่ข้างๆผม อยากจะแนะนำตรงนี้นิดหนึ่ง ถ้าเกิดมาดูที่ข้างกล่องนะครับ เดี๋ยวให้กล้องเข้ามานิดหนึ่งนะ จะได้เห็นชัดๆครับ True and Natural นี่คือ philosophy ของขุนพล Gen สอง นะ จะเป็น จี ทู เขาเรียก Gen สอง K Studio เอ่อขอโทษนะ Tombo Audio Products นะครับ Tombo Audio Products นะฮะ Gen สอง และด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นเป็น four strain ก็คือถักสี่นะครับ เป็น Banana Plug นะครับ เป็น Speaker Cables นะฮะ แล้วก็ยังมีเขียนว่า หก เอ็น โอ ซี ซี ไอ้นี่แหละ ไอ้ หก เอ็น โอ ซี ซี นี่แหละ ที่ผมเคยเล่าให้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว บอกว่าอะไร เอ๊ะมันไม่ใช่เสียบปั๊บแล้วมันมาเลยนะ มันต้องใช้เวลา synchronize ประมาณ สาม วัน แล้วก็ สาม วันจริงๆ เสียงมาในวันที่ สาม พอดี แล้วเช้าวันที่ สี่ ผมก็ได้ฟัง track ที่บอกนี่แหละ เขาเรียกว่า track ของ Jazz at the Pawn Shop กลับมาผมอยากให้ดูผลิตภัณฑ์อีกนิดนึงนะครับ ของเขาสวยนะครับ เนี่ย ดูหัวนะครับ Banana Plug สวยนะฮะ เป็น Kevlar นะนะ คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ Banana Plug เป็นชุบโรเดียมนะครับ แล้วก็สายเป็นถักสี่นะครับ ลองดูนะฮะ ถักสี่ แล้วก็วิธีการใช้นะ ขุนพลเนี่ยนะ ตรงนี้คือต้นทาง ลูกศรเขาจะไปที่ปลายทาง ก็หมายถึงว่าด้านนี้เป็นแอม ส่วนด้านนี้ปลายด้านนี้นะที่แหลมไปเนี่ยก็คือไปเข้าลำโพงนั่นเองนะฮะนะเข้าลำโพงนะฮะของเขาสวยฮะ แล้วก็เสียงนี่ โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงฮะว่าเสียงเป็นยังไง ทีนี้อยากให้ดู อาร์ ซี เอ ด้วยที่เขาก่อนยังไม่ได้ถ่ายถ่ายผลิตภัณฑ์ให้ดู เขาจะมีอันนี้คือไส้กรอกนะเฮียฉางนะกระแสไฟแบบฉางๆเขาบอกว่าคือไส้กรอกนะเขาจะมีขุนพล แล้วก็มีหัว อาร์ ซี เอ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ อันนี้คือต้นทาง ส่วนปลายทางจะไม่มีไส้กรอก วิธีการใช้เนี่ยหัว อาร์ ซี เอ นะครับ ขอโทษนะครับ คุณต้องหมุนคลายมันก่อน บางคนไปถึงปั๊บบอกเสียบเสียบไม่เข้าครับ ต้องต้องต้องคลายล็อกก่อน นะแล้วเสร็จแล้วค่อยเสียบเสียบเสร็จปั๊บคุณค่อยขันเข้าไป มันก็จะล็อกแน่นไม่หลุด นะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของขุนพลเจนสองที่ผมอยากจะ แนะนำให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ลองผม ต้องบอกว่าถึงบางอ้อจริงๆนะฮะถึงบางอ้อจริงๆมันทำให้เปิดประสบการณ์ว่าโอ้โหสายมันต้อง synchronize นะ มันต้องใช้เวลานะ มันไม่ใช่ว่าแค่ เสียบไปปั๊บสลับเส้นใหม่ลงไปแล้วมันรู้เรื่องเลยไม่ใช่ นะฮะดังนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่าประสบการณ์ผมในการ battle สายในอดีตเนี่ย ถือว่าเป็นการล้มเหลวในการเล่นเครื่องเสียงมาโดยตลอด สามสิบ กว่าปีเกือบสี่สิบ ปี จะมาบางอ้อก็วันนี้แหละครับ สัปดาห์ที่ห้าแห่งการล็อกดาวน์ นะครับในช่วงโควิดนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆเรื่องนี้นะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงครับ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะ นะสิ่งที่พลาดไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้เนี่ยผมฟังเพลงเนี่ยอยากจะมาบอกเล่าเลยฮะ มันฟังถึงอารมณ์ของเพลง อารมณ์ของเพลงนี่มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมบอกงี้เลยฮะอย่างที่ผมบอกว่า ผมสัมผัสได้ถึงอารมณ์ถึงบรรยากาศที่เขาเล่นดนตรีแจ๊ส ตอนนี้เป็นทุก track นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทนีย์ฮูสตันที่อ่านตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง You Give Good Love อัลบั้มแรก ผมเพิ่งรู้ว่าวิทนีย์ฮูสตันเนี่ย ร้องแล้วใช้เสียงกำลังแบบมหาศาล ใช้คือเขามีสิบใช้เต็มสิบ เลยทำให้วิทนีย์สังเกตไหมครับอัลบั้มเนี่ยไม่ได้ออกมายาว และตอนนี้วิทนีย์ฮูสตันก็ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว นะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาใช้พละกำลังเต็มที่ system ไหนที่มันถ่ายทอดได้อย่างเงี้ยแสดงว่าเข้าถึงอารมณ์เพลง นะครับ แล้วก็เติ้งลี่จินหรือเทเลซาเต็ง โอ้โห track นี้เลยฮะหนีเจอเมอซัว ใครไปเปิดใครชอบฟังเติ้งลี่จินนะ ต้องลองฟังหนีเจอเมอซัวจาก system ผมเดี๋ยววันไหนผมจะอัพคลิปอันนี้ให้ด้วย ไม่ต้องอะไร track ไหนก็มา ไปฟังนี่เลยครับบอยโกสิยพงษ์ Live and Learn ขับร้องโดยคุณหญิงกมลาสุโกศล ผมต้องเรียนอย่างนี้เลยว่าโอ้โหผมไม่เคยรู้เลยว่าคุณหญิงกมลาเนี่ย ร้องแล้ว โอ้โหมีสวดทรงเสียงมีสวดทรงชัดขนาดนี้ สวยขนาดนี้เราไม่พูดถึงสรีระทางฟิสิกส์นะเราพูดถึงเสียงนะครับเสียงของท่านเนี่ยไม่ธรรมดาเลยผมเลยเข้าใจว่าคุณบอยโกสิยพงษ์เนี่ยทำไมถึงเลือก ให้คุณหญิงกมลาเนี่ยเป็นคนขับร้องเพลงนี้ Live and Learn ก็ต้องบอกงี้ว่า ใครฟัง Live and Learn นะฮะแล้วสัมผัสถึงเสียงของคุณหญิงกมลาได้ และ system นั้นเนี่ยพอเปิดขึ้นมาปั๊บนะฮะคุณจะได้ยินเสียงด้านขวานะครับเป็นเปียโน ด้านซ้ายจะเป็นคีย์บอร์ด คุณหญิงกมลาจะยืนอยู่ตรงกลาง และกลองเนี่ยจะถอย back ไปข้างหลัง ส่วนจะมี backup ของเอ่อเครื่องเป่าไม่ว่าจะเป็นแซกโซโฟนหรือทรัมเป็ตมันจะอยู่ด้านข้างๆ จะรู้สึกสัมผัสได้อย่างนั้นเลย ผมเรียนอย่างนี้เลยครับ ถ้าเกิด system ไหนที่ยังฟังแล้วยังไม่ได้เวทีอย่างที่ผมได้สัมผัส อยากให้ได้ลองจริงๆ ขุนพล Gen สอง ทดสอบดูครับ ติดต่อทาง K-Studio โดยตรงได้เลยนะครับนะฮะแล้วก็ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การเล่นเครื่องเสียงในช่วงล็อกดาวน์อย่างเงี้ย จะมีของเล่นมาให้เรื่อยๆครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รายการน้าวีชวนเล่น และขอขอบคุณ K-Studio ที่เอื้อเฟื้อสายขุนพล Gen สอง Arylic เอส ห้าสิบ Pro Plus Streamer ที่ใช้ง่ายแสนง่ายและ multifunction เหลือเกินนะครับ แล้วก็ยังมี Accusound เอ็ม หก ลำโพง Bookshelf นะครับลำโพงวางหิ้งหัวใจใหญ่ ต้องบอกว่าใจเขาใหญ่จริง ๆ แล้วเสียงเหมือนดนตรีสดจริง ๆ นะครับ แล้วต้องขอขอบคุณ Absolute Audio Labs คุณบอยวัชระสลัดแก้วด้วยครับ ที่ให้ผมเป็นเจ้าของ พี ซี เอฟ ยี่สิบห้า ตัวสุดท้ายบนโลกนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ผลิตแล้ว เขาไม่มีอะไหล่ที่จะผลิตอีกแล้ว และไม่มีวัสดุที่จะมาผลิตอีกแล้ว ตอนนี้จะเป็น พี เอส อี ยี่สิบห้า ซะแล้วนะครับ ขอขอบคุณฮะทุกท่านที่ติดตามครับ ผมวีครับกราบลาท่านแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ